จบ
แต่ง
ว้าย
แต่งตัวให้เหมือนคนกรุงเทพครับ
ตกใจทำไมอ่ะ
โอ้ยคุณช้างกลับชาติมาเกิดอย่างเงี้ยมึงเนี่ย
ไม่ใช่ กินชูรสมากไปหน่อย
แต่งตัว โอ้โอ้โห นกเอี้ยงโครง
ไปตัดผม
แม่โอ้แต่งตัวให้เลี่ยมเละเลไหลกันไปเลย
นี่แหละ
เดี๋ยวมึงพากูไปดู
เข้ากรุงเทพทีต้องแต่งตัวแบบนี้เนี่ย
เก่งใหญ่ไปไหมเนี่ย
กางเกงมึงอะโอ้โหลายเหลืองแหมถ้ามีเขียวสักหน่อยจะใช่เลยนะน่ะ
ใช่อะไร
ลายตัวเงินตัวทอง
เออ
เกือบใช่เลย
และไอ้ขุนล่ะ
ฮะ
ไอ้ขุน
ไม่รู้มันแวบเข้าไปทางร้านค้านี่มันหายไปไหนก็ไม่รู้
มันไปแต่งตัวนานจังวะ
เดี๋ยวจะไปสนใจมันเลยเฮ้ยเดี๋ยวมึง
ไม่เห็นมันเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไง
พามึงพากูไปเที่ยวดูสะพานลอยหน่อย
โอ้ ที่บ้านก็มีให้ดู
นี่ที่ไหนที่บ้านกูสะพานไม่ลอย มันตั้งอยู่ไงมันก็ตั้งอยู่งั้นกูจะสงสัยว่าสะพานมันลอยได้ไง
เข้ากรุงเทพทั้งทีต้องแต่งไอ้ขุนแต่งแต่งตัวนานไปหน่อย
กูอยากนั่งรถไฟฟ้านะ
โอ้เดี๋ยวพาไปนั่งเลยนี่ในกรุงเทพมี
เออรอแป๊บนึงดิ
แต่ก็กลัว
กลัวอะไร
กลัวอะไร
ก็รถไฟฟ้ากูกลัวมันดูดเอา
มันคนละอย่างกันแล้ว
เออ
มันคนละอย่าง
อืม
มึงพากูไปกินในนั่นหน่อยถือว่าเขาว่ามันแพงมันคงอร่อยอะไร
กินอะไร
ข้าสู่หุ้ยอ่ะ
อะไร
ข้าวอะไร
ข้าสู่หุ้ย เด็กบ้านนอกไม่รู้เรื่องเลย
งง
สมัยใหม่ไม่รู้
ว่ามีใครรู้เรื่องเลยครับงง
กูเล่นกูคนเดียวกูรู้กูคนเดียวเลย
เล่นให้เขาที่รู้ดิ
ฮะ
เล่นเอาแบบเขารู้
สามตัวนะเก่งแต่เกมเศรษฐีนะครับ
กูละมาอันดับหนึ่ง
โอ้ เล่นเกมนี่ถนัดเลยนะเกมเนี่ย
แบบสู้กูไม่ได้งองแงร้องไห้
ไอ้ขุนมาแล้ว
ไหนล่ะไอ้ขุนมันอยู่ไหนล่ะเฮ้ย
ก็จะมาได้นะผม
มาแล้วมาแล้ว
ไม่จะโวยมาจะต้องมีเสียงเพลงนี่แหละเขาละ
ไม่ได้หรอก
เฮ้ย เต็มที่เลย เฮ้ย
เข้ากรุงเทพนี่ต้องสนุกหน่อย
สวัสดีครับ ความน่ารักของเธอนั้นมันเด้งโดดออร่าจะฟุ้งกระจายไปไกลหลายโยชน์พอเธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บที เดี๋ยวคิดยิ้มใจแม่งก็โทษอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่ กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนที่สูดเลยอยากถามเอาให้ชัวร์ๆเธอนั้นโสดไหม จะได้ก็พูดว่า I love you เธอบอกให้ด้วยคืนนี้เธอแฟนไม่มาก็แปลว่าคืนนี้ที่สองเธอแฟนไม่มีที่อยากเจ็บเธอเบอร์เธอไปและนัดกันให้ดีแต่เธอจะรีบโทรมาให้ที ความโสดประมาณกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยปอยโสดจะคิดก็จะรอ อีนิดเป็นร้อยอีนิดจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาแต่แฟนเธอมาก็ได้เวลาจอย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 โอ้ยเซ็งก็เจอกับแม่เต็มเต็ม เจ็ดหกสามที่ลองเคยตองลุงมาถูกคนสวยไม่โยนความหวังให้ยากพอตีสองเวลาความโสดเธอก็หมดแล้วอย่าคิดจะต่อเวลาให้ยากจะโทรไปหาไม่บอกว่าเจอเนื้อคู่เดี๋ยวเมียจะหาว่าเราเป็นคนที่ถูกเลยอยากถามเอาไว้เชื่อเชื่อเธอจะโสดไหม จะได้ก็พูดว่า I love you เธอบอกให้ด้วยคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าคืนนี้คืนที่สองถ้าแฟนไม่มีก็อย่าเจ็บเอาไปเธอไปและนับกันให้ดีแต่เราจะรีบโทรมาอีกที ความโสดปะมันก็ติดจะปล่อยก็ติดจะปล่อยก็ติดจะปล่อยปล่อยโสดก็คิดเป็นร้อยก็คิดเป็นร้อยนี่จะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาแต่แฟนเธอมาก็ได้เวลาใจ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 โอ้ยใจก็จะก็แม่ต้องเป็น
กูไม่ยอมหรอก
มีโปรโมชั่นดีๆความโสดแบบเนี้ยไม่มีมาบ่อย มีแค่มาฉันแบบที่ยืนยันจริงๆไม่ได้มาอ่อย อยากขออีเมล WhatsApp ไลน์หรือ WeChat ขอร้อยให้ร้อยขอไว้ในจุดจุดนี้รีบจีบเลยพี่ความโสดหนูมีน้อยพูดเลยอย่าหยอดนะคะ อย่าโยนอ่ะ
ความโสดปันมันก็ถึงจะปล่อยก็ถึงจะปล่อยก็ถึงจะปล่อยปล่อยโสดก็คิดเป็นร้อยก็คิดเป็นร้อยอีนิดจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาแต่แฟนเธอมาก็ได้เวลาใจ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 ความโสดปันมันก็ถึงจะปล่อยก็ถึงจะปล่อยก็ถึงจะปล่อยปล่อยโสดก็คิดเป็นร้อยก็คิดเป็นร้อยอีนิดจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาแต่แฟนเธอมาก็ได้เวลาใจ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  เต็มเต็มเลย
สู้ตายค่ะ มียาหอมไหม รับรางวัลจากคุณแม่ผู้ใจดีกับขอบพระคุณคุณแม่แมว
ครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ น้องบูมด้านขวามือด้วยครับ